ฟังให้ติดหู พูดให้ติดปาก กับชบาแก้ว Talking Ghost ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสบดี เวลา 20:00 น ทางช่อง YouTube ชบาแก้ว ผีอยากเล่า สวัสดีค่ะ พี่พีภังคี วันนี้เรื่องที่พี่ฝากเอาไว้นะ ใช้ชื่อเรื่อง
เรื่องอะไรวะลืม
หลอนก่อนกำหนดไงเป็นเรื่องที่ผู้บริหารท่านหนึ่งไง
อ๋อโอเคโอเค โอเค
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นน้องของเพื่อนพี่เล่าให้ฟังถูกไหมคะ
เพื่อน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 โอเค
อืมค่ะเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยจ้าแต่อย่าพูดชื่อบริษัทหรือโรงแรมนะจ๊ะ
ลืมละ บริษัทก็ไม่รู้ว่าพี่ลืมไปหมดละ
<laughs> ลืมไปเลยลืมไปเลยไม่ต้องคิด
บริษัทอะไร คือเรื่องเนี้ยเกือบประมาณ10 กว่าปีละ
ค่ะ
เพื่อนพี่อยากพี่สมมติชื่อเอชื่อบีกัน
ค่ะ
เอคือผู้ชายบีคือภรรยาเขาชื่อบี
ค่ะ ค่ะ
เขาเปิดร้านอาหาร อยู่ในเนี่ย ในกรุงเทพนี่แหละใจกลางกรุงนี่แหละ
อืม
แล้วกลุ่มลูกค้าของเขาก็มีชาวญี่ปุ่นเป็นลูกค้าหลักกลุ่มเนี้ย
ค่ะ
หรือก็มากินประจำมาพูดว่าบริษัทเนี้ยจะ contact กับร้านนี้ประจำทำให้สนิทกันมาก
อืม
<coughs> โทษนะ
ไม่สบายเหรอพี่
จนต้อง อยู่ที่ก็ซื้อกินในเนี่ยกรดไหลย้อนมันเริ่มตีกันอีกแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค ไหวไหม
ได้อยู่กรดไหลย้อนยังตีมันจะเสลดมันตีขึ้นมาไง
ค่ะ
แล้วจะไปกินของเยอะด้วยไง
อ๋อ
ของมันเยอะ
โอเคโอเคอ่ะเชิญค่ะ
โอเค ปรากฏว่านะตอนนี้นะคือแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าบีอ่ะ โทรหาพี่บอกพี่ช่วยเข้าไปดูเอกสารให้หน่อยนึง คือพี่อ่ะติดต่อกับบ้านเนี่ยคือไปดูดูเนี่ยเขาจะทุกอย่างดูให้หมดเลยไง
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ดูเอกสารให้บี
อืม
แล้วเออยู่ข้างล่างบอกเอ้ยบีรออยู่ข้างบนขึ้นไปเลย
อืม
ขึ้นไปร้านเขาก็ดูเอกสารสรุปงานเนี่ยพี่ก็ดูอย่างนี้อธิบายเขา1 2 3 4 5อย่างเงี้ยตรงนี้เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เสร็จ บีก็พูดว่าพี่ เดี๋ยวรบกวนเขียนบทสวดมนต์เป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยสิ
อืม
ตีงงไหม
อืมอืม ให้ช่วยมาดูงานแต่ให้เขียนบทสวดมนต์เป็นภาษาคาราโอเกะอ่ะใช้คำนี้
ได้แบบเป็นแบบภาษาเขาเคยอ่ะเขาพูดนี้พี่โอเคพี่ก็เขียนบทง่ายๆนะบทมกุฎพระพุทธเจ้าอีกิวิโสวิเสเสอีเงี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ยื่นให้เขา พี่พีสงสัยไหมให้ใคร
อืม
บอกให้ใครอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าให้ไคโจ้
ให้ไข่โจ้
ไคโจ้นี่คือผู้บริหารระดับสูงญี่ปุ่น
ค่ะ
พี่ไม่พูดชื่อพี่ยังพูดตำแหน่งเขาไง
ค่ะ
ไคโจ้นี่บอกอ๋อเหรออ้าวทำไมอ่ะ ซึ่งไคโจ้คนเนี้ยเคยอยู่เมืองไทยประจำเมืองไทยแต่ตอนหลังเขาย้ายกลับไปญี่ปุ่นไปกินตำแหน่งที่ญี่ปุ่นไง
ค่ะ
สูงขึ้นเนี่ย แล้วเขาอ่ะ ก็ไปมาเมืองไทยไง
อืม
แล้วช่วงนั้นอ่ะเขาจะต้องมาประชุมที่เมืองไทยในคืนวัน เช้าวันพฤหัส
อืม
แล้ว ถึงวันอาทิตย์มากลับไงจริงๆกำหนดการเขาคือเดินทางคืนวันพฤหัส
ค่ะ
ถึงปุ๊บ เข้าโรงแรมแล้วก็เข้าประชุมเลย
ค่ะ
บอกแล้วไงอ่ะเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย ใช่ไงแต่มันมีไงบอกมีอะไรอ่ะ
อืมอืม
ก็ใครโจ้จริงๆเนี่ยต้องเดินทางคืน วันพฤหัสไง
ค่ะ
แต่เขาเปลี่ยนกำหนดการ ที่ไอ้ตัวที่เดินทางคืนวันพุธก็ถึงเช้าวันพฤหัส
อา
แต่ไคโจ้เนี่ยเขาบอกว่าเขาขี้เกียจมาถึงเรื่องมันเหมือน jet lag กลัว jet lag ด้วยไงกลัวเหนื่อยเนี่ย
ค่ะ
เขาเลยเปลี่ยนเดินทางมาเป็น บ่ายวันพุธ
อังคาร อืม
สิ บ่ายวันพุธเพื่อถึงกรุงเทพประมาณเย็นๆของพุธดึกๆของพุธอ่ะแล้วได้นอนคืนหนึ่งไง
อ๋อ อืมอืมอืม
แต่เขาจองโรงแรมเนี่ย คืนวันพฤหัส
อืม
คืนศุกร์คืนเสาร์จองสามวัน
ค่ะ
คืน บอกอ่ะหรือแตกเลยทำไมอ่ะ ก็เขาเจอผีอ่ะก็เจอผีที่ไหน
อืม อืม
เขาเริ่มเล่าแล้วบอก เนี่ยเล่าอย่างที่พี่พูดอ่ะ
ค่ะ
เขามาก่อนคืนนึงไงพี่ปรากฏว่า เขาก็ให้ดีเนี่ยติดต่อโรงแรมเนี่ยที่จองไว้3 คืนเนี่ยขอเพิ่มคืนวันพุธด้วยคืนมัน
ค่ะ
พุธด้วยคืนนึง
ค่ะ
มาก่อนเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏโรงแรมเนี่ย โรงแรมที่หนึ่งเนี่ย
อืม
มันเต็ม
อืม
โรงแรมที่จองไว้มันเต็ม ปรากฏว่าอ่ะโรงแรมไหนดีอ่ะ
ค่ะ
แค่บีบอกโรงแรม2ดีไหมนะ โรงแรม 2เนี่ยก็ห่างจากโรงแรม1ประมาณไม่ถึงโล
อืม ค่ะ
ซึ่งไคโจ้เนี่ยก็เคยพักมาก่อนหน้านี้ก่อนที่โรงแรมเนี่ยจะเปิดไคโจ้ก็พักที่นี่ประจำอยู่แล้ว
อา
ไคโจ้โอเคได้เลย
อืม
ก็จองโรงแรม2ไว้ พอถึงสนามบินประมาณ 2 ทุ่มกว่า
ค่ะ
ก็ไปวอเข้ามาบีก็แบบ มารอที่โรงแรมอ่ะก็คือเช็ดให้หมดเลยอ่ะ
อืม
พอถึงปุ๊บ ไคโจ้ก็เข้าไปพัก เสร็จปุ๊บโอเคไม่ต้องกลัวแล้วพี่ผมอยู่ได้คุณจะไปขายของคุณไปทำร้านอาหารต่อกัน
ค่ะ
ใครพูดก็ทำนู่นสั่งนี้ กินเดินมากินข้าวข้างนอกอ่ะแล้วก็ขึ้นไปนอนประมาณ
อืม
5 ทุ่มกว่า เปิดอาบน้ำเสร็จเปิดทีวีดูช่องญี่ปุ่นเนี่ย NHK อ่ะ
อืม ค่ะ
นอนเตียงก็เหมือนก็ คือเปิดทีวีทิ้งไว้อ่ะจะได้หลับ แล้วก็ตื่นตอนเช้าไปเลยไงเข้าประชุมเลย
ค่ะ
เขาหลับหลับไปเหมือนแบบเคลิ้มหลับไปอ่ะ
อืม
เขารู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง มาแบบ ที่หน้าเขาอ่ะมีบางสิ่งบางอย่างจักรจีที่หน้าเขาอ่ะ
ค่ะ
ใครเจ้าก็ลืมตาเขามอง
อา
เห็น มันเหมือนเป็นเส้นผมอะ
เออ
มีร่างเขาเหนือเป็นเส้นผมปกเหนือก้มหน้าลงมาที่หน้าเขาอะ
ค่ะ
แต่ที่ปกติที่หน้าเขาเนี่ย
อะฮะ
ทำเช่นผมผู้หญิงคนนี้ ใครจะบอกกูฝันบอกว่าหลับตาสิ
อือฮึ ค่ะ
ลืมตาทีเฮ้ยมันเป็นผู้หญิง แต่ไม่เห็นหน้านะคนก้มหน้าอยู่นั่งค่อมไคโจ้อยู่
ค่ะ ค่ะ โอ้
ไอ้โจ้บอกเฮ้ย
เฮ้ย
เจอแล้ววะ กูออฟผู้หญิงมาเหรอวะ
อืม
เนี่ยกูไม่ได้ออฟนะ กูมาถึงกูปืนนะกูบอกจากสนามบินเข้ามาที่โรงแรมเลยก็กินข้าวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องขโมยไหม
อืม
ขโมยแน่เลย แต่ประตูก็ปิดล็อกนี่ว่า
ค่ะ
กูฝันหลับตา
อา เออ
แต่เสียงทีวียังดังอยู่แล้วบอกเสียงทีวียังดังอยู่นะบอกเขาเป็นอะไรวะลืมตาไปที ร่างนี้ยังอยู่
อือฮึ
เอ๋
ค่ะ
เขาพยายามลุกแต่ลุกไม่ขึ้นเพราะร่างยังนั่งทับเขาอยู่อะค่อมเขาอยู่อะ
เออ
มือขยับไม่ได้
ค่ะ
หน้าขยับไม่ได้เอ๋
อืม
ขยับได้เดียวคือตาอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะผู้หญิงเนี่ยนั่งค่อมอยู่แล้วเขาก็ก้มหน้าลงมาเขารู้แล้วผู้หญิงคนนี้ก้มหน้าผมเขาเห็นแหละหน้าเนี่ยเขาก็โน้มลงมา
อือฮึ ค่ะ
แต่เขาไม่เห็นนะเพราะผมมันปกหน้าหมดเลยไง
ค่ะ
แต่รู้ผู้หญิงแน่นอนเขาดูแบบสายตาเห็นรูปร่างอยู่นะ
อา
ก้มหน้า บอกใช่แล้วล่ะเขาบอกว่าใช่แล้วล่ะเขาบอกเขาเกิดมาจากญี่ปุ่นเนี่ยไม่เคยเจอผีที่ญี่ปุ่นเลยที่ไทยก็ไม่เคยเจออยู่เมืองไทยมาหลายสิบปีไม่เคยเจอ
อา ค่ะ
แต่ทำไมพวกเจอแบบนี้วะ
ค่ะ
ร่างเนี่ยค่อยๆก้มลงมาที่หน้าเขา เขารู้ละประชิดหน้าเขาแล้วล่ะแต่เขายังไม่เห็นหน้าคือมันประชิดเกินไปอ่ะ
ค่ะ
แต่นี่เป็นผู้หญิงกับหน้าขาวๆนิดๆแต่ว่าไม่เห็นชัดเจน
อืม
เขาก็หลับตาปีเลยบอกพูดยังไงสวดได้ด้วยวะส
อืม
วดแม่งตอนนั้นคือสวดไม่ได้หมดเลยอ่ะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เริ่มเหมือนปากผู้หญิงเนี่ยมาที่ปากเขา
อือฮึ
เรียฝีปาก แต่เรียฝีปาก
อือฮึ
ไอ้เจ้าบอกอะไรวะเนี่ยกูจะโดนผีจะทำเนี่ย แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ร่างเนี่ยค่อยๆเอาลิ้นฟันเนี่ย ขบที่ริมฝีปากด้านล่างของไคโจ้
อุ๊ยค่ะ
ไอ้ไคโจ้ก็ สติแตกหยุดไปเลยแล้วก็หลับไปเลย
อืม ค่ะ
ตื่นมาทีสะดุ้งตื่นตอนตี 4จากเสียงทีวีเปิดเบาๆอ่ะเนี่ยเขาตื่นสะดุ้งตื่นเนี่ยเขาตื่นมาเฮ้ยอะไรวะ
ค่ะ
เจออะไรเมื่อคืนเนี้ย กูฝัน
ค่ะ
ขโมยขโมย วิ่งไปดูของที่อยู่บนโต๊ะเครื่องผีเนี่ยตรงหัวเตียงอ่ะ
ค่ะ
กระเป๋าตังค์นาฬิกาสร้อยช่วยอยู่ครบ
อืม
ประตู มีขโมยไหมวิ่งไปที่ประตู
อืม
ประตูล็อกสนิทโมงสายอยู่คล้องโซ่คล้องทุกอย่างครบหมด
ค่ะ
แต่ไอ้โจ้บอกมันไม่ใช่ฝัน
อา
เพราะ มันมีการเจ็บที่ริมฝีปากตัวเอง
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ถ้ากัดปากตัวเองอย่างนั้นมันก็เจ็บจากด้านในถูกป่ะ
ค่ะ
มันกัดแค่ริมฝีปากด้านในแต่มันเจ็บจากด้านนอกเอ๊ะ
อืมอืม
เขาบอกว่า
ค่ะ
ใช่แล้วล่ะกูเจอ
กูเจอ
เขาก็รีบ ปิดสภาพแต่ตอนทำงานจะไปโทรหาบีบีคุณนอนหรือยัง
อือ
ไอ้บีเพิ่งปิดร้านเพิ่งกลับบ้านกับป๊อปเอเองบอกทำไมไม่ไอ้โจ้คุณมารับผมที่โรงแรมเดี๋ยวนี้
ค่ะ เออ
ไอ้บีเพิ่งปิดร้านบอกค่าเดี๋ยวนะครับบีบอกปื๊ดมาเอบอกไม่มานะมันเจ็บหรอกบีบอกไม่ต้องมากันเดี๋ยวเขาไปรับเองไอ้นี่เองไอ้โจ้เอง
ค่ะ
บีก็บืนมาที่โรงแรม พอถึงเลยปุ๊บไอ้โจ้อะมายืนอยู่หน้า information เรียบร้อยละเก็บของเก็บคือครบละ
ค่ะ อืม
ไปบีปุ๊บอ่ะคุณรีบมาเลย ส่งผมที่โรงแรมหนึ่งเลยนี้
อืม
บีก็ขับไปมันขับไปถึง10 นาทีก็ถึงแล้วไงเพราะมันไม่ไกลมาก
ค่ะ
พอถึงโรงแรมหนึ่งปุ๊บ เขาก็จอดเขาไปจอดเขาไป information
อืม
ยังเข้าไม่ได้นะคะเพราะว่าห้องตรงนี้ยังไม่เช็คอินคนเดิมยัง check out เช็คอินไป check out ออกเลยไม่เป็นไรขอฝากกระเป๋าแล้วกัน
ค่ะ
ตอนนี้ประมาณตี 5ละใครเจ้าอ่ะนั่งที่เขาปีเนี่ยโต๊ะชุดรับแขกด้านหลังโรงแรมเนาะ
อืม
ก็สั่งกาแฟมากินบอกบีคุณสั่งไหมอ่ะบีก็สั่งมากิน บีก็มองหน้า ไอ้โจ้บอกคุณสงสัยใช่ไหม
อืม
ทำไมผมถึงโทรคุณหาผมตอนเนี้ย
อืม
บีบอกค่ะ ไอ้โจ้ก็เลยเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เจอให้บีฟัง
ค่ะ
แล้วบอกบีเดี๋ยวคุณช่วยหาบทสวดมนต์ให้ผมด้วยนะ
<chuckles>
ไอ้บีก็เลยบอกค่ะ
เออ
หลังจากนั้นบีก็เลยมาขอไปเนี่ยบทสวดมนต์จากพี่เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไคโจ้เนี่ย3 วันที่มาพักโรงแรมที่หนึ่ง จากคืนเนี่ยไม่มีเลยนะ
ค่ะ
แต่เขาไปเจอโรงแรมที่สองไง
อืม โรงแรมนี้คือโรงแรมที่สองนี่เคยพักหรือเปล่า
เฮ้ยเขาสมัยก่อนเขาพักที่โรงแรมสอง
เขาก็พักเป็นประจำแต่ดันมาก่อนกำหนดก็เลยต้องได้ห้องที่แบบห้องนี้น่าจะไม่เคยพัก
ใช่ ใช่ น่าจะซึ่งเขาไม่เคยเจอเลยไงไม่เคยเจออะไรเลย
<chuckles> เออ เออแล้วเขาไม่เคยเจอไงไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่เคยเจอมาไทย
ใช่
ก็ไม่เคยเจอแต่ครั้งนี้ดันเจอ
เอ๋ แล้วโรงแรมทั้งสองโรงแรมเนี่ย
อืม
พี่ก็เคยจัดประชุมมาสองที่เลย
แล้วพี่เคยเจอไหม
ไม่มีอะไรโรงแรมสองดีด้วยนะ เพราะ
อืม
ญาติพี่อ่ะก็แต่งงานที่โรงแรมสองนะ
ค่ะ
โรงแรมสองเนี่ยพี่อธิบายก่อนไม่มีใครรู้แน่นอนเพราะกรุงเทพมันใหญ่
อืมอืม ค่ะ
โรงแรมสองเนี่ยประมาณ5 ถึง 60 ปีที่แล้วอ่ะ
อา
ถ้าดูจากประวัติเขาอ่ะถือเป็นโรงแรมระดับ5 ดาวของประเทศไทยเลยนะ
ค่ะ
ปัจจุบันอยู่ประมาณ3 ดาวเพราะมันเก่าแล้วไงก็ไม่ได้
อืมอืม
ปรับปรุงอะไรมากมาย
ค่ะ
ความคลาสสิกยังมีความแบบคันที่แบบเดิมๆอยู่อะโรงแรมสองอะ
ค่ะ
แต่โรงแรมเนี่ยเพิ่งสร้างใหม่ไม่นาน
อืม
เรื่องเรามีประมาณนี้
เออไคโจ้ มานอนพักมาขอแบบว่าลองนึกภาพถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคนนั้นคือคุณบี คุณบี ขอบทสวดมนต์หน่อยนี่คือถ้าเป็นเราเราก็งงฮะเอาไปทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น คือคนญี่ปุ่นมาขอบทสวดมนต์น่ะ
อืม
เออ
เออ
นะคะแต่ยังโชคดีนะที่ สิ่งที่เขาเจอทำไม่ทำให้สุขภาพจิตเขาแย่เขาก็ยังทำงานได้ต่อแล้วก็อยู่ต่อถูกไหมคะ
ใช่ ซึ่งโรงแรมเนี้ยโรงแรมสองเนี่ยเป็นโรงแรมที่ก็ยังผ่านอยู่นะก็ยังเปิดใช้บริการคือก็ยังมีแขกเยอะอยู่นะ
อืม ค่ะ
แต่มันกลายเป็นลดระดับมันกลายเป็น3 ดาวถึง2 ดาวครึ่งแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
แต่ยังมีคนเข้าไปใช้บริการค่อนข้างจะเยอะเฉพาะทัวร์เนี่ยเยอะมาก
ค่ะ โอ้เพราะฉะนั้น
แล้วไม่คิดไม่เคยพี่ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าของโรงแรมนี้เลยด้วยนะ
ค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าจริงๆแล้วอะที่ไคโจ้เห็นน่ะเขาอยู่ที่โรงแรมหรือว่ามาจากไหนก็ไม่รู้ไง
เออ อืม ไม่รู้
เออเนาะ
อันนี้ก็ไม่รู้
ค่ะ
ซึ่งผู้โรงเพื่อนพี่ก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมนั้นน่ะ
ค่ะ
คอนโดเขาห่างจากประมาณโรงแรมที่ประมาณ ไม่ตอนโลนึงอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ไม่เคยได้ยินเลยคือโรงแรมนี้เหมือนกันอ่ะเอ๋
ค่ะ อาจจะมา
พี่ไม่เคยได้ยินเขาเนี่ยเรื่องแรกเนี่ย
เอออาจจะมาจากไคโจ้หรือไม่ก็เป็นช่วงที่เขาดวงตกก็ได้ มันอาจจะก็คิดได้หลายอย่าง
ไม่รู้แต่ ถัดจากโรงแรมเนี้ยโรงแรมสองเป็นประมาณ1-2
ค่ะ
โลกว่าๆเนี่ย คอนโดเจ้าเอบีเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างโรงแรม
ค่ะ
สองกับอีกโรงแรมหนึ่งนะอีกโรงแรมหนึ่งนะ
ค่ะ
ไอ้โรงแรมนั้นสิขึ้นชื่อมาก
อืม
10 คนเจอ4 คน
อืมอันนี้เป็นเพื่อนพี่ป่ะหรือคนอื่น
คนอื่นแล้วลูกค้าพี่อ่ะ มาเล่าให้ฟังว่า คนแถวนั้นอ่ะมาเล่าให้ฟังว่า ก็คุยคุยบอกโรงแรมเนี่ยมีนะ
อืม
หลายคนเจอแล้วสิเนี่ยหลายคนพูดนะที่เนี่ยมีแน่นอน เขาบอกอ้าวทำไมบอกแล้วก็เนี่ยคุยบอกว่าอาจจะอีกโรงแรมหนึ่งเลยนะไม่เกี่ยว1กับ2นะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเคยมีญี่ปุ่นอ่ะออฟผู้หญิงอ่ะไป ในห้องอ่ะ
ค่ะ
แล้วไปเมากันต่อ
อืม
เมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เมื่อหลายสิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
<coughs> ก็มีการอัพยากัญชาเพื่อกัญชาแหละหรือยาเสพติดนี่แหละกินกับเหล้าด้วยไง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อัพก็ไปอัพไปท่าไหนไม่รู้
เนาะ
ติดไฟแล้วไฟไหม้
โอ้ย
แล้วระบบ อะไรนี่ต่างๆพวก safety ต่างๆมันไม่ทันสมัย
ค่ะ
มันโรงแรมคือโรงแรมระดับ1 ดาวถึง2 ดาวอะเอ๊ะต่ำมากอะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ปรากฏคนญี่ปุ่นอะมันมีสติมันหนีออกไปได้แต่ผู้หญิงเนี่ย เมาหมดแล้วไง
อืม
ก็โดนลมควันอย่างนั้น
อ
กืว่าเข้ามาดับอะไรให้อะมันสูบก็สูบควันเข้าไปเยอะอะ
ม ค่ะ
ก็เดทในห้อง กี่คนไม่รู้
อืม ค่ะ
เขาเลยว่าโรงแรมเนี้ยมี
อืม
แต่โรงแรมนี้ตอนนี้รื้อทิ้งไปแล้ว
ค่ะ
ไม่พูดว่าเป็นอะไร
เออไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
พูด ก็รู้อีก
เออไม่ต้องพูด <chuckles> เออเออเออ โอ้
พี่เคยเล่าเรื่องเศษ1/2ยัง
เล่าแล้ว
นั่นน่ะเศษ1/2อ่ะอยู่ไม่ห่างกับโรงแรม
อืม ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นระแวกนั้นนะ
1 2 และโรงแรมทุกวันนี้
ที่พี่เล่ามาเกี่ยวกับโรงแรมจะเป็นระแวกนั้นนะที่พี่เจอที่พี่ได้ฟังมา
ใช่
เออนะ อ่ะ
เนาะ
โอเค
ได้
สนุกสนุก
ส่วนเรื่องที่ดอยไม่เล่าเล่ามาหลังแล้วกัน
ได้ได้ได้พี่พักผ่อนนะอย่านอนดึกนะเอ๋นะเพราะเอ๋
นอนดึกเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงไม่ใช่มันเพิ่งเป็นเมื่อกี้เองคือน่าจะก็กินเสร็จแล้วเรา
เอ๋ อ๋อ เออเออเออ
พี่กินเสร็จแล้วพี่แบบลงไปเอนตัวลงมานอนเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงหลังพี่ชอบกินมาตอนตีสองตื่นมากินมาม่าเนี่ย
เอ๋เชื่อเพราะว่าบางทีเอ๋จบรายการเอ๋จบไลฟ์อย่างเงี้ยเอ๋ไปโผล่เอ๋ไปแอบเห็นอยู่อ่านที่นอนดึกว่าเอ๋ก็เอ๋ไม่ได้แชทไงเอ๋ก็นอนฟังไปนี่พี่ชายฉันยังอยู่
กินมาม่าเนี่ย
เออ
แล้วเราช่วง3-4 วันนี้กินมามันกินดึกทุกคืนเลยแก
ค่ะ
มันเหมือนกับเริ่มมันมาอีกแล้วอะ
อืมมันมาอีกแล
รู้อาการเลยว่าเริ่มจุกคอ้
ว
แล้วหูอื้ออะจุกคอหูอื้อรู้เลยว่ามันมาอีกแล้ว
เออ นะคะอ่ะยังไงก็หาอะไรทานที่มันสามารถช่วยบรรเทาได้นะพี่เนาะพวก
เนาะ เราพี่เป็นช่วงที่ใส่เหมือนผู้หญิงเนี่ยชอบกินของเปรี้ยวๆผักดองเนี่ยไง
อืมเดี๋ยวยิ่งอืดเลยอ่ะของอย่างเงี้ยยิ่งอืดเลยแหละ
กินกันนี้ลิ้นต้อนเนี้ยจะเปลี่ยนไม่ได้โอ้ลิ้นล้น
โอ อ่ะโอเค เตรียมตัว
โอเครักษาสุขภาพเนาะ
เช่นเดียวกันค่ะพี่แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ครับ ก็ดีมีความสุขเนาะวันนี้อาจจะเล่าไม่ค่อยดีเนาะ
ไม่เป็นไรเหมือนเดิมฟอร์มเหมือนเดิมเราก็คุยกันปกติแต่แค่ว่าบางช่วงเวลาที่พี่รู้สึกแบบ <coughs> อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหามันก็เป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวมันคันคอไง
อืมเป็นเรื่องปกติพี่
พี่ไม่เป็นนะก่อนที่เอจะโทรไม่เป็นนะพอจะเล่าปุ๊บมันมาเลย
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นไง
นะ
ตื่นเต้นคุยกับเอ๋ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาเลยเสด็จอะไรเงี้ย
อืม
ยาไม่ได้กินมาด้วยกันยาอมฉี่มากหมดเลย
เอ๋ไม่รู้ว่า ที่พี่ตื่นเต้นคือเสมหะตีขึ้นเนี่ยคือตื่นเต้นหรืออยากจะอ้วกเห็นหน้าเอ๋ก็ไม่รู้นะ
พี่ปิดกล้องอยู่
อ้า
เฮ้ยช่วงหลังนะ
ย
ไม่ใช่พี่อย่างนี้พี่จะฟังน่ะ
ฮะ
พี่จะแชทแป๊บนึงนะพี่จะหยุดแชทนะเพราะพี่จะฟังแล้วต้องเราหยุดแชทนะ
ถูกถูกถูก
มันจะไม่รู้เรื่อง
ใช่เดี๋ยวเราไม่มีสมาธิตาเราจะมองคอยอ่านไงว่าเราจะนึกอะไรออกไม่ออกเดี๋ยวก็งงเลย
จริงๆเขาอะไรวะอย่างพี่สักเล่าไปทีเอาจุดแชทอ่ะไปถึงไหนแล้ววะเฮ้ยอะไรวะ
อืม
ออกจากคุมอย่างเราเจ้าวีเนี้ยตอนที่เจ้าวีเนี้ย
เออ ค่ะ
เล่าเรื่องคุ้มไปคุ้มมาอ๋อแชทคุยแชทเลยนะอ่ะพี่สาวจะคุ้มมาเป็นถึงไหนแล้ววะเนี้ย
เออจริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริงอ่ะ
เพราะสมาธิเราอยู่การแชทเนี่ย
ค่ะ
จะไม่แปลป๊บตุ๊บพอเราหยุดอ่าน
ครับ
ฟังอย่างเดียว
อืมใช่
เนาะ
โอเค
โอเคโชคดีความสุขนะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ